สวัสดีค่ะ วันนี้พี่วรรณจะชวนเพื่อนๆมาทำน้ำตบตำลึงนะคะ วันนี้ขอใช้ชื่อตามกระแสนิดนึง ช่วงนี้ตำลึงกำลังมาแรงนะคะ แต่ความจริงแล้วก็คือน้ำกลั่นสมุนไพรนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะทำน้ำตบหรือน้ำกลั่นสมุนไพรเนี่ยเพื่อช่วยในเรื่องของสิวฝ้าจุดด่างดำด่างดำนะคะ โดยเฉพาะสิวนะคะ เน้นการลดการอักเสบ สมุนไพรก็มีนี่เลย ทองพันชั่งค่ะ ทองพันชั่ง ตำลึง นี่คือพระเอกของงานนี้นะคะ ใบตำลึงนะคะ ขมิ้นชันค่ะ ขมิ้นชันสด มะกรูดค่ะ ใบลังจืดนะคะ ใบย่านางค่ะ ตามด้วยว่านหางจระเข้ วันนี้เนี่ยเราเน้นเรื่องของสิวนะคะ ลดการอักเสบของสิวนะคะ แล้วก็จุดด่างดำบนใบหน้านะคะ เพราะมีสมุนไพรหลายตัวค่ะ เราจะนำไปล้างทำความสะอาด แล้วก็ขมิ้นเราก็จะมาทุบๆบุบๆ แค่พอแหลกๆนะคะ ใบมะเอ่อลูกมะกรูดเราก็จะนำมาหั่นเฉพาะผิวมะกรูดเท่านั้นนะคะ ส่วนประเภทสมุนไพรประเภทใบเราก็จะนำมาฉีกๆนะคะ ตำลึง ทองพันชั่ง เอ่อ ลังจืด ใบยะนางนะคะ เราจะนำมาฉีกๆแบบนี้นะคะ ในส่วนว่านหางจระเข้เราก็ไป ไปปอกล้างทำความสะอาดให้เมือกเมือกออกไปนะคะ แล้วก็หั่นมันเป็นชิ้นแบบนี้ ต่อไปเราก็นำหม้อนะคะ หม้อไปใส่น้ำตั้งไฟนะคะ แล้วเราก็จะเอาสมุนไพรใส่ไปในหม้อนะคะ น้ำเราจะใส่แค่พอดีกับสมุนไพรนะ แค่พอดีพอดี ไม่อย่าใส่มากเกินนะคะ นี่ค่ะ เราจะนำสมุนไพรทุกอย่างใส่ไปในหม้อเลยนะคะ จากนั้นเราจะนำตะแกรงมาวางนะคะ แล้วเราก็จะเอาอุปกรณ์จานชามที่ ที่สามารถทนความร้อนได้นะคะ มาวางบนนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ ไม่มีตะแกรงนะคะ เราก็สามารถที่จะเอาจานเนี่ย หรืออุปกรณ์วัสดุอะไรต่างๆเราเนี่ย วางไว้บนสมุนไพรได้เลยนะคะ แต่ข้อเสียเขาก็จะถ้าน้ำเดือดแล้วก็จะโครงเคงอาจจะทำให้หกได้นะคะ ก็อาจจะใช้ให้มันพอดีนิดนึง พอดีกับหม้อนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะนำอุปกรณ์นะคะ จาน กะละมังหรือฝาหม้อหรือกระทะก็ได้นะคะ มาวางบนหม้ออีกที แล้วเราก็จะนำน้ำใส่ลงไปนะคะ เป็นวิธีการควบแน่นนะคะ เกิดความเขาเรียกไอร้อนกระทบเย็น แล้วก็เกิดไอระเหยลงไปที่จานนะคะ เราจะใส่น้ำพอประมาณนะคะ ไม่ ไม่ต้องเต็ม ในขั้นตอนแรกเนี่ยพอน้ำเดือดได้สักระยะหนึ่งสักพักหนึ่งสัก สิบยี่สิบ นาทีแล้วก็จะมาเปิด กะละมังดูนะคะว่า มีน้ำกลั่น มากหรือยังนะคะ นี่ค่ะ เกิดการควบแน่นก็จะมีน้ำกลั่นออกมาแบบนี้ เราก็จะตักออกมานะคะ ตักมาใส่ภาชนะ ตักมากรองแล้วก็ใส่ภาชนะค่ะ เพื่อนๆอาจจะทิ้งระยะไว้สัก สิบห้านาทีหรือ ยี่สิบ นาทีมาเปิดสักครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ในส่วนน้ำด้านล่างนะคะ ที่เราต้มสมุนไพรเนี่ย ถ้าแห้งเราก็สามารถเติมน้ำได้เลยนะคะ ส่วนน้ำด้านบนบนกะละมังที่เราวางบนหม้อเนี่ย เอ่อ เพื่อนๆอาจจะเติมน้ำไปเลยหรือ หรือไม่เติม ก็ได้นะคะ แต่ แต่ถ้าจะให้ดีแนะนำให้ ให้เปลี่ยนน้ำเลยดีกว่า เพราะว่า จากที่ทำมาเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนน้ำใหม่เราจะได้น้ำกลั่นด้านล่างเยอะมากเลยนะคะ อันนี้พี่วรรณเปลี่ยนน้ำนะคะ เปลี่ยนน้ำเทน้ำร้อนทิ้งแล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่ เพื่อนๆลองดูนะคะว่าจะได้น้ำกลั่นเยอะเลย นี่ไง จากนั้นเราก็ตักเหมือนเดิม เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าเพื่อนๆจะพอใจ จนกว่ากลิ่นของสมุนไพรเขา เขาจางลงค่ะนะคะ แล้วก็นำไปใส่ จากนั้นเราก็นำพอเย็นแล้วนำไปใส่ภาชนะ ใส่ขวด สามารถนำมาฉีดที่หน้า หรือว่าใช้สำลีชุบ หรือจะ เทแล้วก็โปะโปะโปะที่หน้านะคะ ก็เป็นขั้นตอนแรกหลังจากล้างหน้าทำความสะอาด เป็นการบำรุงผิวหน้า แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ใช้เซรั่ม แล้วก็ใช้ครีมต่อไปได้เลยนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ